มะเขือเทศตัวนี้ว่าเป็นมะเขือเทศพันธุ์สีดาเลยครับเป็นมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโน โซลาริโนมันเป็นพันธุ์กินสดได้ หน่วยน้อยๆเนาะ เป็นหน่วยน้อยๆแต่ว่ามันจะเป็นเครือ คือบักแตงโมเลย นะครับ อันนี้กับโซลาริโนนี่ก็เที่ยวแรกแต่บักซีดาได้ผลไปแล้วนะครับ เป็นหน่วยไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกพันพันหน่วยน้อยๆนะครับเด้อโซลาริโนนี่
อันนี้เขากินสดกัน
นี่นะครับ มีพี่น้องถามมาว่าขึงเสือกแนวใดนะครับ อันนี้บอกกว้างก็สิเฮ็ดไว้ ประมาณนี้เนาะก็คือเอาไม้ไผ่นะครับ เอาไม้ไผ่มาตั้งอยู่ข้างกองนะครับ สาม สามต้นนะครับ ในร่องกลางหนึ่งแล้วก็ขอบสองนะครับแล้วก็เอาเสือกมามัด อันนี้คือมัดมัดกันลมข้างๆนะครับเนาะ มัดกันลมข้างๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ตรงกลาง ตรงกลางน้ำนะครับ นี่แหละครับทั้งฝุ่นก็จะมีอ่า ไม้ไผ่นะครับกันอีกสามต้นคือกันนะครับแล้วก็เทิงๆนะครับอีกสอง อีกสองต้นนะครับก็จะเฮ็ดเป็นเป็นล็อกๆจังซี่นะครับเนาะบัดที่นี่ อันนี้อันนี้ใส่ได้อีหยังก่อน เกิดอีหยังนี่ไนล่อนบ่
แม่นครับ
อันนี้เป็นไนล่อนเนาะเป็นเสือกไนล่อน จริงๆเราเสือกนี่เป็นเสือกอีหยังก็ได้แล้วแต่ผู้ใดมี นะครับอ่ะบัดที่นี่ก็เกี่ยวยังไงนี่ก่อน
นี่ครับเขาก็มัดช่วง เห็นไหมครับ
อืม
ขอแล้วก็มัดช่วงก้นต้นก่อนเขาก็เกี่ยวเลยครับ
อืม
เกี่ยวช่วงต้นกลางนะครับเอาต้นกลาง
อืมเกี่ยวเลย
เขาก็เกี่ยว
เกี่ยวขึ้นมาเลย ทางทางที่แน่บ่ค่อยเห็นนะ ฟุบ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 เดี๋ยวพามาเบิ่งทางพี่แล้วครับจะสิเห็นชัดๆ เกี่ยวมา เกี่ยวมา จะเกี่ยวรอบต้น
แม่น
รอบต้นใหญ่นะครับ แล้วก็ดึงมามัดกับเทิงๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือไอเดียเบากว้างนะครับผู้ใดมีไอเดียดีๆก็
บอก
นำเสนอมาแน่
นำเสนอมาเนี่ย
เออ แช่แช่ไม่เบิ่งแน่ก็ได้นะครับเด้อผู้ใดมีไอเดียดีก็นี่นะครับอาจจะคิดได้ดีก็เฮาเนาะ
แม่นครับ
เออก็แนะนำมาแน่นะครับเด้อในใต้คอมเมนต์นะครับ ก็มัดไว้ซ้ำนี้เนาะบ่าวกวางเนาะ
แม่นครับ
แตงกวาก็มัด มัดคือกันแต่ว่าแตงกวานี่มัดสลับ เนาะ บ่บ่ได้มัดแบบ อันนี้คืออันอันเดียวเพราะว่ามันสิเป็นต้นเดียวยาวขึ้นมา
แม่น
แต่ว่าแตงกวานี่เพิ่นมัดใส่
อันนี้บออันนี้คือเราต้อง ปลดเชือกครับปลดเชือกแล้วเกี่ยวอยู่เรื่อยๆตอนนี้ก็ได้ที่ต้นต้นโตขึ้นมาครับ
ฮะ อ่า
เขากับปลดปลดเชือกเนี่ย
อ่า
เอาเชือกเขามาเกี่ยวไหม เอาต้นมันสูงขึ้นเขาเกี่ยวขึ้นไหม
อ่า อ๋อต้อง
สูงขึ้นมันก็เกี่ยวขึ้นไหมเขาก็ปลดเชือกเนี่ยปลดเลยมัดไหมมัด
อ๋อ
เข้าใจป่ะครับ
อ๋ออ๋อบ่ท่านเข้าใจบ่ท่านเห็นภาพเดี๋ยวสามารถติดตามกันเบิ่งเรื่อยๆเนาะ เออ จะว่ากวางเสียให้เบิ่ง บักแตงโมก็เฮ็ดคือกันนะครับบักแตงโมกับ เกี่ยวคือบักแตงกัวนะครับแต่ว่าเกี่ยวใส่ไม้ไผ่ที่อยู่ด้านล่างแต่ว่าต้นนี้บ่ได้เกี่ยวใส่ไม้ไผ่อยู่ด้านล่าง แต่ว่าเราต้องเกี่ยวใส่ลำต้นนะครับเพราะว่าต้นเขาหนักเนาะ
เนี่ย
เนี่ยต้นเขาหนัก
อันนี้คือแค่แค่ห้องประคองเนี่ยครับประคองคือเวลาเวลากิ่งตรงนี้มันครับมันออกมันออกผลมั้
อ่าประคอง อืม
เอาผลมันก็จะมาตกตกใส่เชือกพอดีเชือกก็จะค้ำตัวนี้กาบบ่หัก
อ่า ครับ อืมอืม
ยกกิ่งเนี่ยก็จะบ่หัก
อืม ก็บ่หักตัวนี้ก็สิขึ้นตรงน้ำ
แมน แมนตัวนี้
แล้วก็สิบ่เอ็น
ยืดไว้แมนครับ
พอพอลมมาทางนี้ปุ๊บก็ติดเชือกตัวนี้
เชือกตัวนี้ตัวนี้ก็ค้ำ
อ่าค้ำ
อ่ากิ่งนี่ก็ค้ำ
ค้ำ
ติดเชือก
อ่า กับประมาณนี้เนาะวิธีการขึงเชือกมะเขือเทศอันนี้จักมือละกว้างมะเขือเทศตัวนี้
อันนี้ยี่สิบสองวันแล้วครับตั้งแต่นับตั้งแต่ลงกล่องครับ ต้นเล็กๆเลย
นับตั้งแต่ลงกองยี่สิบสองมือ
แม่นครับตั้งแต่นู่นแหละลงกล่องต้นน้อยๆนะ
เออเราคันนับจากมือเพาะมาเลยล่ะ
พอเมล็ดจากมือเลยนะเดี๋ยวสิบกว่าถ้าโอ้ถ้านับจากพุ่นก็เกือบเดือนแล้วนะน่าจะเดือนแล้วนี่
เกือบเดือนแล้วก็แสดงว่าเพาะเมล็ดซ้ำสลัดเลยสิบมือ
แม่นจะได้เดือนแล้ว แม่นได้เดือนแล้ว
ใช้เวลาเพาะเมล็ดสิบมือป่ะ
ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวสิพาเดี๋ยวเปิดเบิ้งได้ครับเด้อ มะเขือเทศโซลาริโนในกล่องโฟม นี่
อู้
ขาวหักขาวจั๊วคือกันนะครับเด้อมะเขือเทศนี่
งามแห้งครับ
สิหากสิคือแตงกัวเลยเนาะ
แมน
คือหากขาวสวยนะครับ นี่หากเริ่มร้ายแล้วเริ่มสิกินน้ำแล้วได้เนี่ยโอ้
โอ้
เริ่มสิกินน้ำร้ายเลยครับเนี่ย ดูนี่ครับ
แมน
โอ้
เริ่มร้ายเริ่มกินน้ำแล้ว
ขาว นี่เดือนหนึ่งตีไปสักเดือนหนึ่งเนาะ
แมนครับ
ตัวเลขกลมๆจำมือก็ได้เขียนไว้อยู่เดี๋ยวสิมา เฮ็ดคลิปให้พี่น้องคัน
เริ่มจะออกดอกแล้วครับ
เอาออกดอกแล้วบ่ดิ
แม่ครับเดือนเดียวเนี่ย
ใส่
ถ้ากี้มันต้องสองเดือนกว่าเลย
เอาจริงบ่
แม่นครับนี่จะเริ่มแท่งหน่อยแท่งดอกหน่อยครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
สังเกตครับนี่เห็นไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เห็นไหมครับ
เออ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 เริ่มแท่งแล้วเนาะ
แม่นครับ
เอาปกติมะเขือเทศนี่ต้องใช้เวลาสองเดือน
สองสองเดือนนะครับ
อ๋อพันธุ์สีดาสองเดือน
สองสองเดือนนะครับแม่น
แต่โซลาริโนนี่เดือนเดียว
เดือนกว่าแล้วนี่เดือน
เออ นะครับ ปลูกแบบนี้บ่ต้องรดน้ำนะครับต้องขุดดินนะครับบ่ต้องถอนหญ้านะครับ เออแต่ว่าสิติดหน่วยบ่ถ้าเบิ่ง
ทำกันอีกทีนึง
ถ้าเบิ่งตอนต่อไปนะครับ
ต่อต่อไป
<laughs> นะครับแต่หากสวยครับหากสวยทุกกองเลย กี่ผมลองเปิดเปิดเบิ่งและล่ะก่อนสิถ่ายคลิปนะครับเนาะนี่ครับหากสวยทุกกองเลย ได้เติมน้ำไปไหนหรือยังแต่ปลูกมาเดือนหนึงนี่
ยังครับ
ยังไม่เคยได้เติมเลย
มันยังไม่ได้เติมเลยครับ
ปุ๋ยกับท่านได้เติมเติมตั้งแต่เที่ยวแรกที่ปลูก
บัว แม่นครับ
อ๋อ นะครับ
โดนแห้ง
เดินแห้ง แสดงว่ามื้อนี้ต้องขึงให้มันแล้วให้มันบ่ได้
ต้องให้แล้วครับ
เดี๋ยวทำมาติดตาม เด้อครับเด้อตัวนี้ก็ใส่กล่องกุ้งกล่องสลัดเฮาแม่นบ่กวาง
แม่นครับ
อ่าใส่กล่องกุ้งกล่องสลัดเฮาเนี่ยแหละครับ
ของสลัดห้อนนี่แหละครับ
กล่องกุ้งสิบกิโลนะครับขนาด สูงยี่สิบนะครับกว้างสามสิบเก้ายาวห้าสิบสี่ อืมเอาถัดติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อ